สวัสดีค่ะ ก็มีคำถามจากเพื่อนเรานะคะว่าถ้าเกิดจะใช้ macro สร้าง Pivot Table เนี่ยจะทำยังไง อันนี้แพรจำลองเหตุการณ์มาให้ดูนะคะว่าถ้าเกิดเราสามารถทำปุ่ม macro เพื่อ run Pivot Table เองอัตโนมัติเนี่ยหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะคะ เราก็จะมี raw data นะคะ แล้วก็จะมี pivot ที่เราต้องการเนี่ยหน้าตาแบบนี้นะคะ อย่างแรกที่ต้องเคลียร์ก็คือข้อมูล แล้วก็หน้าตา pivot ที่ต้องการนะคะ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยบันทึก macro แล้วเนี่ยเราสามารถนำ macro ที่เราไปใช้เนี่ยที่สร้าง pivot เนี่ยไปใช้กับ raw data ตัวอื่นๆได้นะคะ อันนี้ตัวอย่างที่แพรเอามาเนี่ยแพรทำตัวบันทึก macro จาก raw data 1 นะคะ มาเป็นตัวนี้มาเป็นต้นแบบเอาไว้ แล้วก็เดี๋ยวแพรจะเอาตัว macro เนี่ยมาลองใช้ให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะว่าตัว macro ตัวนี้มันทำงานยังไงนะคะ เดี๋ยวแพรจะสร้าง pivot จาก raw data ตัวที่ 2 นะคะ ตัวที่แพรสร้างไว้เนี่ยจะอยู่ที่ macro ที่ว่าชื่อ macro 1 นะคะ เราก็ run เนี่ยพอ run เสร็จมันก็จะสร้างตัว pivot data ที่หน้าตาเหมือนที่เราทำเป็น pattern เอาไว้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ แต่ข้อมูลที่เราได้เนี่ยก็จะเป็นข้อมูลของ raw data 2 นะคะลองมาทำ raw data 3 นะคะ ถ้าเรามี raw data 3 อยากทำให้เป็น pivot อัตโนมัติ ก็มาคลิกที่ macro ตรงนี้นะคะเราก็จะได้ข้อมูล pivot ของอีกตัวหนึ่งขึ้นมา macro ที่เราบันทึกนะคะ เราก็จะได้เป็น pattern แบบเดียวกันนะคะ ตามที่เราบันทึก แล้วก็ก่อนที่จะเริ่มทำข้อมูลนะคะ นี้เป็น request ของน้องว่าถ้าเกิด raw data มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ข้อมูลใน pivot table เนี่ยเมื่อ refresh ก็ต้องเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะ แพรก็เลยต้องทำตัวนี้ให้เป็น table ก่อนนะคะ เพื่อนๆ คนไหนถ้าเกิดมีข้อมูลที่เป็นรูปแบบธรรมดาแบบนี้ เดี๋ยวแพรจะสอนให้เป็น table ก่อน เพราะว่า table เนี่ยเมื่อนำมาใช้กับ pivot แล้ว มันสามารถที่จะทำให้ข้อมูลสามารถปรับเพิ่มปรับลดได้ โดยที่เมื่อ refresh pivot แล้วข้อมูลก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็คลุมข้อมูลทั้งหมดในตารางนะคะ แล้วก็ Ctrl T นะคะ กด Ctrl T จะเป็นการ insert table นะคะ ก็ตัวนี้ให้ติ๊กเป็น my table has header ด้วย ก็กดโอเค ตอนนี้เราก็จะได้เป็น table ข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ กรณีนี้เดี๋ยวพาทำให้ดูนะคะ ข้อมูลของเราเนี่ย total sale เนี่ยเป็น0นะถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนชื่อชีตก็ได้ด้วยเดี๋ยวพาเปลี่ยนเป็น raw data 4 แล้วก็ run macro ของเรานะคะ run มันจะมีชีต pivot raw data 4 อยู่ ตรงนี้จะเป็นข้อมูลเดิมนะคะ เดี๋ยวพาทดสอบให้ว่าถ้าเกิดทำเป็น table เนี่ย เวลามีข้อมูลเปลี่ยนแปลงจะเป็นยังไงพาจะพิมพ์ 100 ไปตรงนี้นะคะ มีข้อมูล 100 นะ ตอนนี้ total sale เนี่ยของตารางนี้จะอยู่ที่ 8,200 นะคะ แล้วมาดูนะ pivot ที่เราสร้างไว้กด refresh นะคะ คลิกขวา นี่ข้อมูลของเราก็จะเป็น 8,200 นะคะ อันนี้ก็จะดีสำหรับผู้ที่ใช้งาน pivot นะคะ ที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องมาคลุมตาราง pivot ใหม่ เดี๋ยวมาดูวิธีการเขียนโค้ดการสร้าง pivot อัตโนมัติกันนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มบันทึก macro นะคะแพรลบชีทที่เราสร้างเอาไว้เมื่อกี้ออกไป ก็จะเหลือแค่ชีต raw data ก่อนนะคะ ก็มาคลิกเลือกที่ตารางนะคะ ส่วนใดส่วนหนึ่งของตารางก็ได้ อันนี้จำเป็นที่จะต้องแปลงเป็น table เรียบร้อยแล้วนะคะ ตามวิธีที่แพรสอนไป แล้วก็มาเลือกที่ record macro นะคะ record macro ตัวนี้ก็ตั้งชื่อ แพรก็ตั้งชื่อเป็น create pivot นะพอแพรกดโอเคแล้วก็จะเป็นการเริ่มบันทึกแล้วนะคะ ทุกคนจะต้องวางแผนก่อนว่าเวลาเราทำงานเนี่ย เราจะต้องทำอะไรบ้าง ถ้าเราต้องการสร้าง pivot ใช่ไหมคะ อย่างตัว table เนี่ย คลิกที่ตรงไหนก็ได้ของ table เนี่ย เรากด insert pivot มันก็จะสร้างใหม่แล้วตอน create pivot เนี่ย เราก็ต้องคิดก่อนว่าเราจะให้วางไว้ตรงไหนนะคะสำหรับตัวนี้แพรให้มัน create เป็นชีตใหม่นะ ตามตัวอย่างที่ทำให้ดูอันนี้เป็น step การทำงานของเรานะคะ ก็กดโอเคเริ่มบันทึกแล้ว ตอนนี้แพรคลิกเลือกเอาไว้อยู่แล้วว่าเป็น table นี้ แล้วก็มาเลือกที่ insert นะคะ แล้วก็คลิก pivot table ตรงนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหมมันก็จะคลิกเลือก table ที่เราเลือกไว้ ตรงนี้ก็จะเป็น new sheet กดโอเคนะคะ แล้วก็ตรงนี้มาจัด pivot ตามแบบที่เราต้องการ ตัวนี้ก็ต้องเตรียมตัวไว้ก่อนนะว่าเราจะจัดรูปแบบไหน ก็ในที่นี้แพรก็จะเลือกจัดแบบ Product แล้วก็ Sale แล้วก็ดึงมาทั้ง Quantity แล้วก็ Total Sale แบบนี้นะคะ ถ้าเกิดอยากจัดดีไซน์อะไรอย่างนี้ ก็จัดได้เลย ตั้งแต่ตรงนี้นะคะ ความกว้างอะไรเงี้ย ก็จัดให้เรียบร้อยได้ ตอนตรงที่ทำตัวอย่างเนี่ยแพรไม่ได้จัดดีไซน์เอาไว้อันนี้แพรทำเป็นดีไซน์ให้ดู อันนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็กด stop นะคะ ตรงนี้ก็ได้ หรือว่าที่ตรงนี้ก็ได้นะคะพอกด stop แล้ว เดี๋ยวเราไปดูโค้ดที่มันเขียนขึ้นมานะคะ กดที่ Visual Basic นะคะ แล้วก็ตัว create pivot เนี่ยมันสร้างไว้ละ มันสร้างเอาไว้อยู่ที่โมดูล 1 ก็คือโมดูลเดิมที่แพลเคยเขียนโค้ดตัวแรกเอาไว้ แต่ว่าอันนี้แพลอยู่ในโหมด Procedure View นะคะ ที่เคยสอนไปในเคล็ดลับการดูโค้ดแบบง่ายๆ ที่มัน concern กับของเรานะคะ เพราะว่าตัวที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ย มันก็จะโดน hide เอาไว้ นี่เดี๋ยวเอาให้ดูเต็มๆเนี่ยคือแบบนี้ใน 1 โมดูลจะมี 2 macro นะคะ macro ตัวแรกชื่อ macro 1ที่แพรเขียนค้างไว้ แล้วก็ create pivot ถ้าเกิดอยากดูแค่ create pivot อย่างเดียวที่เราเพิ่งสร้าง ก็คลิกที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มาดูที่ตรงนี้ เนี่ยจะเป็นโค้ด ที่เราสร้างเอาไว้เลย ไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าใจหมดนะคะ แต่ว่าเราจะต้องมาทั้งทำการปรับบางอย่างนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้ macro ของเราเนี่ยสามารถใช้งานได้ กับทุกๆ raw data นะคะ หรือทุกๆฐานข้อมูลนะคะ อะไรที่ต้องเปลี่ยนเป็นตัวแปรเนี่ย เราก็ต้องทำการเปลี่ยนให้หมดนะคะ อย่างเช่น ชื่อที่เป็นค่าคงที่เนี่ย อย่างเช่นชื่อ pivot table 2 ถ้าเกิดเราต้องการทำ pivot ตัวอื่นๆเนี่ย มันก็จะต้องเป็นชื่ออื่นใช่ไหมคะ ตัวพวกเนี้ยอย่างชีต15 ตัวนี้มันก็เป็นตัวชีตที่ระบุเจาะจง เราจะต้องทำการเปลี่ยนเป็นตัวแปรให้หมดเลยนะคะ ตัวพวกนี้ เดี๋ยวแพรจะ ปรับให้อยู่ในโหมด full module ก่อน เดี๋ยวแพรจะก๊อปชุดแรกก่อนนะคะ เป็นการประกาศตัวแปรที่เราจะต้องใช้นะคะ มาไว้ด้านล่าง เนี่ยไว้ตรงนี้ เป็นพื้นที่ของ create pivot นะคะ เดี๋ยวแพรอธิบายให้ฟังว่าทำไมแพรถึงสร้างตัวแปรพวกนี้ขึ้นมา data name เนี่ยแพรจะเอาไว้ใช้ สำหรับ เป็นตัวแทนชื่อของ table นะคะ เพราะว่าทุกๆ table เนี่ยจะต้องมีชื่อ เวลาเราจะสั่งให้ pivot เราจะสั่งให้ Excel เนี่ย insert pivot มันจะต้องระบุชื่อของ table ไปด้วยนะคะ ส่วนตัวนี้มันชื่อ table 1 นั่นเป็นที่มาว่าทำไม ตรงเนี้ย มันถึงโชว์เป็น table 1 นะคะ เพราะว่าเราสั่งให้มัน มีการ create pivot จาก table 1 เพราะฉะนั้นแพรจะกำหนด data name ขึ้นมานะคะ เพื่อ เอาไว้ใช้แทน table 1 data name ตรงนี้ ส่วน data sheet name แพรเอามาเพื่อ ดูว่าตอนนี้ sheet name ของที่เราตั้งเนี่ยชื่ออะไร และแพรจะเอามันเนี่ยไปใช้สร้างเป็นชื่อชีตใหม่ที่ชื่อว่า pivot แล้วก็ตามด้วย sheet name ตัวนี้นะคะ มันจะได้เหมือนเมื่อกี้ที่แพรสร้างมารออีกชีตหนึ่งพอมันสร้าง pivot ออกมาแล้วมันจะชื่อว่า raw data pivot raw data 1 pivot raw data 2 นะคะ เป็นเหมือนกับเป็นการ pivot ของตัวนี้ จะเปลี่ยนชื่อก็ได้นะคะ ว่าจะเป็นให้ขึ้นต้นว่าอะไร ส่วนแพรเนี่ยแพรดีไซน์ไว้แล้วว่าให้มันขึ้นต้นด้วยคำว่า pivot แล้วตามด้วย sheet name เดิมๆเลยเนี่ยสองตัวเนี้ยมันใช้คู่กันแพรเอา data sheet name เนี่ย มาเพื่อจะเอาไว้สร้าง pivot sheet name นะคะ ส่วน pivot name ก็คือ pivot ตัวตาราง pivot ตัวใหม่ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย เราจะให้มันชื่ออะไรนะคะ เพราะว่าเราต้องกำหนดชื่อ pivot เพื่อที่เราจะสั่งให้มันเนี่ยจัดรูปแบบ ให้เป็นแบบ นี้ขึ้นมาเนี่ย ตอนแรกมันจะเป็น pivot เปล่าๆใช่ไหมคะจำได้ไหมแล้วเราก็มานั่งเนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย แบบ โล่งๆแบบเนี้ย ตรงเนี้ยเราได้ชื่อ pivot มาแล้วนะคะ ว่ามันเป็น pivot อะไร แต่ว่าเราจะต้องสั่ง pivot ตัวเนี้ย ลงไปอีก เนี่ย pivot ตัวเนี้ยชื่อ table 2 เราต้องเจาะจงไปว่า pivot table 2 เนี่ย เราต้องดึงข้อมูลอะไรลงมาบ้าง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีตัวแทนของชื่อ pivot ตัวนี้ด้วยนะคะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นคำสั่งที่เอาไว้ใช้รับชื่อทั้งหลายนะคะ data name เนี่ยแพรบอกแล้วว่าให้ใช้ สำหรับเก็บค่าชื่อของ table นะคะ เวลาเขียนเพื่อเก็บค่าของ object เนี่ย เราจะใช้เขียนแบบนี้นะคะ แล้วก็ data sheet name ก็คือ sheet ที่เราอยู่ก็คือ active sheet นะคะ แล้ว dot ด้วย object name เนี่ย เราก็จะสามารถได้ชื่อของ sheet นั้นมา ส่วน pivot sheet name ก็คือ sheet ใหม่ที่เรากำลังจะสร้าง แพรดีไซน์ให้มันชื่อว่านำหน้าด้วย pivot เนี่ย ตรงนี้คือ text ที่เราเอาไป and กับชื่อชีตเราจะได้เป็นชื่อชีตใหม่ขึ้นมานะคะพอจะไปตั้งเป็นชื่อชีตใหม่ แล้วก็ pivot name แพรก็จะตั้งชื่อเดียวกับชื่อ pivot sheet name เลย ตรงนี้นะคะ มันจะเป็นส่วนที่โค้ดเนี่ยมันมีการสร้างขึ้นมาเองนะ macro สร้างขึ้นมาเองที่เรา record ทีนี้เราจะต้องมีการเพิ่มโค้ดเข้าไปแล้ว ตรงนี้เนี่ยมันจะเพิ่มชีตขึ้นมา 1 ชีต ถ้าอ่านอย่างนี้นะคะ ชีตใหม่เพื่อที่เขาจะใส่ pivot ลงไปในชีตนี้ เราก็จะ add โค้ดลงไปนะคะว่าชีตเนี่ยเราจะตั้งชื่อมันว่า pivot sheet name เพราะฉะนั้นเราจะต้องเขียน object แบบนี้นะคะ ก็ active sheet พอเรา add เข้าไปเนี่ย active มันก็จะกลายเป็นชีตที่ active อยู่ เราก็ตั้ง active sheet dot name เท่ากับ pivot sheet name แพลตั้งตัวใหม่ให้มันไปละ แล้วเดี๋ยวด้านล่างเนี่ย อะไรที่เป็นตัวคงที่เนี่ยแพลจะเปลี่ยนให้หมดเลย table 1เริ่มไล่ไปเรื่อยๆนะคะ table 1 ก็คือ ตัว data name ที่แพลเอาไปใช้แทน ตัว table ที่เรา เลือกเพื่อที่จะใส่ pivot นะคะ เพราะว่า table 1 เนี่ย มันเป็นเฉพาะชีตนั้น ถ้าเราต้องการที่ให้เป็นชีตอะไรก็ได้เนี่ย เราต้องแทนค่าด้วยตัวแปร ก็คือตอนนี้พอใช้ data name table ก็แทนด้วย data name นะคะ ส่วนชื่อชีต ตอนนี้เนี่ยชีตที่ create ขึ้นมาใหม่เนี่ยจะชื่อว่า pivot sheet name ละ มันระบุว่า row 3 column 1 นะคะ แต่ว่าตรงนี้ คือที่ row 3 คอลัมน์1เนี่ยมันให้วางตัว pivot เราจะเปลี่ยนตรงนี้เป็น pivot sheet name นะคะ เพื่อที่มันจะได้ไม่ไปยุ่งกับชีต15 นะคะ ชีต15 คือตัวนี้ที่มันขึ้นมาใหม่ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะไปจัดการที่ชีต15 แล้วมันก็จะตีกันกับข้อมูลเดิมแพรจะเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นตัวแปร pivot sheet name แล้วก็ and เว้นเคาะวรรคด้วยนะคะ เวลาใช้ and แล้วก็วรรคแล้วก็ and ด้วยตรงนี้ ก็คือตัวชีตตัวใหม่ที่มันสร้างขึ้นมา จุด row 3 คอลัมน์1ให้วาง pivot pivot ในที่นี้ชื่อ pivot อะไรนะเราก็กำหนดไว้แล้วว่าเป็น ไม่งั้นมันก็จะสร้างมันจะใช้เป็น pivot table 2เนี่ย ตัวเนี้ยถ้าเราคลิกมันคือ pivot table 2 มันเป็นเฉพาะเจาะจงสำหรับชีตนั้น ถ้าเกิดต้องการเปลี่ยนเป็นตัวแปรตรงนี้ เราจะใช้ตัวแปรที่ชื่อว่า pivot name แล้วก็ตรงไหนที่เป็นค่าคงที่ ตัวคงที่เนี่ย เราจะเปลี่ยนเป็นตัวแปรให้หมดเลย ชีต15 ก็คือชีตใหม่ ก็คือ pivot sheet name มัน select อีกรอบหนึ่ง เพราะว่ามันกำลังจะจัดข้อมูลนะ pivot table 2 ก็คือ pivot name อะไรที่เป็น pivot table 2 เปลี่ยนเป็น pivot name ให้หมด ไม่ต้องกลัวว่าจะลืมเปลี่ยนตรงไหนหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราค่อยๆมาเช็คทีละจุดทีละจุดโดยใช้ F8 ค่อยๆรันโปรแกรมไปเรื่อยๆ ถ้าติดอะไรก็ค่อยๆกลับมาแก้ บางทีเราแก้ไม่ครบทุกจุดไง มันก็จะทำให้มันทำงานไม่ครบลูป ตรงนี้เราพออ่านได้นะคะ คอลัมน์เรามีการจัดนิดนึงให้มันมีความกว้าง ถ้าของเดิมแพลจะไม่มีบรรทัดพวกนี้ น่าจะครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามารันตัว create pivot กัน มาทำที่ raw data 2 ดีกว่า แล้วก็ developer มี create pivot ให้รันแล้วนะ แต่ว่าแพลมากด F8 ที่ตรงนี้ดีกว่า จะได้รันเป็นสเต็ปเริ่ม ค่อยๆ อันนี้เก็บค่าข้อมูลอยู่ มีการเพิ่มชีตเพิ่มมาแล้ว มีการสร้าง pivot หรือยังกดแล้วสร้างแล้ว แล้วก็มีการเลือกชีตนี้ แล้วก็ที่ C31 select เซลล์3หลัก1เห็นไหมกดปุ๊บมันจะเลือกที่จุดนี้ เพื่อที่จะได้มีการใส่ข้อมูลต่อ รันไปเรื่อยๆ นี่ก็ ยังไม่มาต้องรันไปถึงจุด ของมันก่อน มันถึงจะค่อยๆดึงข้อมูลมาเนี่ย position 1 position 2เนี่ยถ้าเกิดเราเลือก field อื่นมันก็จะดึงมาตามที่เราสร้างเป็น pattern เอาไว้ อันนี้มันก็สร้างแบบที่เราต้องการนะเนี่ย แล้วเดี๋ยวรันต่อมีการใส่ สไตล์ให้มัน อันนี้จะเริ่มปรับความกว้างแล้วเนี่ย ค่อยๆดูเป็น step เราจะเห็นว่ามันค่อยๆ ความกว้างก็จะค่อยๆเปลี่ยน หมด loop หนึ่งแล้ว แบบนี้นะคะ เดี๋ยวพอออกจาก loop ก่อน แสดงว่าตัว macro เนี้ยใช้ได้ นี้ raw data 2 โดน create มาเป็น pivot raw data 2 ตรงนี้ไงที่แพรบอกให้มันสร้างชีตใหม่ โดยใช้คำว่า pivot มานำหน้า ใครอยากได้เป็น raw data 2 pivot ก็มาเปลี่ยนที่ตรงนี้ได้นะคะ เนี่ย ตรง pivot sheet name เนี่ย นี้แพรเขียนคำอธิบายไว้ข้างหลังแล้ว เดี๋ยวลองใช้ create pivot ที่ raw data 3 ดู run เห็นไหม ข้อมูลที่ได้ก็จะเป็นข้อมูลของ raw data 3 ตรงนี้เราใส่0เอาไว้ทดลองใส่ 200 แล้วกัน เวลาทำต้องเช็คด้วยนะคะว่ามันโอเคหรือไม่โอเค อันนี้พอจะ test ว่ามัน dynamic หรือเปล่า อันนี้ 16,400 นะ raw data 3 ตรงนี้ยังไม่เปลี่ยนเพราะว่ายังไม่ได้กด refresh pivot นะคะ คลิกขวาแล้วกด refresh มันจะได้ข้อมูลพวกนี้ จะลบบรรทัดทิ้งก็ได้นะคะ แบบนี้ เพราะว่าพอเราทำเป็น table แล้วเนี่ยมันจะยืดหยุ่นมาก อันนี้ 14,600 นะ อันนี้ยังคลิกขวา refresh เปลี่ยนแล้ว ประมาณนี้นะคะ การสร้าง pivot table จากการทำ macro สามารถเอาไปใช้กับตัวอื่นได้ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งจัดรูปแบบบ่อยๆ ถ้าเกิดรูปแบบเป็นรูปแบบที่มันซ้ำกันนะคะ